แชร์สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอครีมกันแดด ซีคริส เพื่อนๆคงจะรู้จักกันดีนะคะ ในนามของแบรนด์ ซีคริส ซึ่งตอนนี้มาแรงอันดับหนึ่ง เป็นกันแดดที่ขายดีมาก ค่ะ และนี่ก็คือตั๊กแต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะ แต่สำหรับใครหลายๆคนอันนี้ตั๊กไม่รู้นะ บางคนอาจจะชอบแต่งหน้าแบบ ยังไงอะ เข้ม หนา บาง แต่ก็อย่างที่บอกนะคะว่าสุภาษิตไทย ไก่งามเพราะขน คนงามก็เพราะว่าแต่งหน้านั่นเอง แต่เราจะมาแนะนำก็คือว่า สำหรับตัวตั๊กอะเป็นคนไม่แต่งหน้านะคะ ก็คืออย่างวันวันหนึ่งอาบน้ำเสร็จอย่างเงี้ย อาบน้ำเสร็จอาจจะลงเซรั่มบำรุง แล้วก็ตามด้วยครีมกันแดด หลังจากนั้นไม่ได้ทำอะไรต่อเลยจ้า ทาครีม เอ้ย ทาแป้งฝุ่น ทาแป้งฝุ่น เขียนคิ้วนิดนึง เขียนคิ้วก็อาจจะไม่เป็นนะคะ อาจจะบางทีเหมือนปิงควายเกาะ เกาะหน้ามาอะไรอย่างนี้ แล้วก็ทาลิปสติก ปัดแก้มนิดนึง ค่ะ บางคนก็บอกว่า แม่ค้าขายครีมทำไมแบบหน้าดำจัง เออ บางทีจะพูดว่ายังไงอะ แต่ก็ไม่ใช่คนขาวอะนะคะ ก็ได้แค่นี้ แต่ก็ยอมรับว่า เออ พอมีครีมกันแดดปุ๊บ ทาก่อนออกจากบ้าน มันไม่ใช่แค่ครีมกันแดดนะสิ มันยังเป็นทั้ง บี บี แล้วก็บำรุงในตัว คือไม่ต้องใช้ครีมใช้แค่ตัวนี้ก็ได้ สำหรับตั๊กนะคะ สำหรับบางคนอาจจะมีเซรั่มและครีมบำรุง ในครีม day cream อะไรนั้นก็ว่ากันไป อ่า แล้วคือราคาก็ไม่แพงราคา สองร้อยห้าสิบ บาท ขนาด สิบ กรัม ใช้ได้ หนึ่ง เดือน ใครที่ยังไม่กล้าลอง คือท้าให้ลองได้เลยนะคะ ถ้ามันไม่ดีจริง เราก็ไม่อยากจะใช้ เราก็กลัวหน้าเราพังเหมือนกันเนาะ หลายๆคนอาจจะคิดว่าการที่แบบ เอ้ย มีแบรนด์ออกมาขายออนไลน์ใน Facebook Instagram ไลน์ อย่างเงี้ย เอ้ย มันขายได้หรอ มันดีหรอ มันปลอดภัยหรอ อะไรอย่างงี้ แบบสินค้ากระแสหรือเปล่า คือครีมกันแดดซีคิดตัวนี้เขามีมา สอง ปีแล้วนะคะ เขาขาย สอง ปีแล้ว ยอดขายไม่เคยตก และที่สำคัญมันมีเลขที่จดแจ้ง อยู่ตรงนี้ หลังกล่องเนาะ หลังแพคเกจจิ้งมันจะมีเลขที่จดแจ้ง ซึ่งไม่ใช่อย.นะคะ ความหมายของอย.อย.ไม่ได้รับรองมาตรฐานอะไรครีมพวกนี้เนาะ อย.มันจะเป็นพวกอาหารและยา ใครที่ไปจำมาผิดว่า เอ้ย มีอย.ไหม ไป ไป ไปศึกษามาใหม่แล้วกันเนาะ ครีมกับพวกแบบเวชภัณฑ์เครื่องสำอางเนี่ย เขาไม่มีอย.กันนะคะ โอเคเนาะ เข้าใจกันแล้วเนาะ งั้นวันนี้ตักก็พอแค่นี้ พอเป็นออเดิร์ฟ เดี๋ยววันหลังมันจะมารีวิวหน้าสด แล้วก็ อ่า ครีม แต้ม เกลี่ย เอ๊ะ ดียังไงเนี่ยยังไง วันนั้นค่อยว่ากันอีกที สำหรับคลิปนี้ตักไปก่อน สวัสดีเจ้า